วันนี้เราก็จะทำอีกสูตรหนึ่งที่เราใช้สารละลายแค่หนึ่งร้อยมิลลิลิตรนะครับ ก็เอาไว้ทำง่ายๆ ณณาส่วนประกอบสำหรับคลิปนี้มีอะไรบ้างครับ
เออ น้ำเดือดค่ะ
<laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Daddy's Tips นะครับ ผมก็มาเจอกันอีกครั้งกับป้าปาและ
ณณา
ครับผมจากคลิปที่แล้วนะครับ เราทำแอลกอฮอล์สูตรปรับจากองค์การอนามัยโลก แต่ว่าสูตรนั้นเราต้องทำออกมาหนึ่งลิตรเลยนะครับ วันนี้เราก็จะทำอีกสูตรหนึ่งที่เราใช้สารละลายแค่หนึ่งร้อยมิลลิลิตรนะครับ ก็เอาไว้ทำง่ายๆ สูตรนี้ทำง่ายกว่าเดิมเยอะเลย ทำเสร็จแล้วก็จะใช้ใส่ขวดเล็กๆ อย่างนี้นะครับผมเอาไว้พกสะดวกใช้ง่ายณณาส่วนประกอบสำหรับคลิปนี้มีอะไรบ้างครับ อย่างแรก
แอลกอฮอล์ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
อย่างที่สอง
กลีเซอรอล
ใช่แล้วค่ะ อย่างที่สาม
เออ น้ำเดือดค่ะ
ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่น้ำเดือดค่ะ น้ำต้มสุกที่เย็นแล้ว
โอเคค่ะ
<laughs> น้ำเดือดใช้ไม่ได้นะคะ <laughs> เดี๋ยวเราก็จะใช้ไซลิงอย่างนี้ในการตวงสารเอามาผสมกัน เดี๋ยวเราไปทำกันเลยนะคะ
โอเคค่ะ
เย้
เย่
สำหรับแอลกอฮอล์ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เราก็ใช้ไซลิงดูดนะครับผมให้ได้ เจ็ดสิบห้า มิลลิลิตร ตอนแรกเราดูดขึ้นมา ห้าสิบ ก่อน อ่าณณาเทเลย
โอเคค่ะ
แล้วเราก็ดูดอีก ยี่สิบห้า มิลลิลิตร ต่อไปก็กลีเซอรอล ห้า มิลลิลิตร ต่อไปก็จะเป็นน้ำต้มสุกที่เย็นแล้ว เราจะใส่ ยี่สิบ มิลลิลิตรนะครับ แค่นี้เองเรียบร้อยเราก็เขย่าเลยครับผม ก็เขย่าจนกว่ากลีเซอรอลจะละลายหมดนะครับ สังเกตง่ายๆว่าเราจะไม่เห็นกลีเซอรอลที่อยู่ก้นขวดแล้วนะครับ
กลีเซอรอลหายหรือยังคะ
น่าจะหายแล้วนะ กรอกใส่ขวดเลยนะครับ สูตรนี้ง่ายจัง ทำแป๊บเดียวเสร็จเลย <laughs> ขนาดณณายังทำเองได้เลยใช่ไหมคะ ระวังอย่าให้ล้นนะ ล้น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  ปิดฝาเลย เรียบร้อยแล้ว แอลกอฮอล์ล้างมือ ไง ง่ายไหมคะ
ง่ายค่ะ
ขนาดณณายังทำได้เลยนะครับผม ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ แล้วก็แชร์ให้เพื่อนๆท่านดูด้วยนะครับ ใครยังไม่กดติดตามช่อง Daddy Tip อย่าลืมกดติดตามนะครับผม
กดกระดิ่งด้วยนะคะ
วันนี้ผมกับณณาก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย